เจ้า
เป็นนี่ได้คือว่า อ่านอนหนาว
<laughs> นอนหนาวคือว่า พ่อกับแม่เพิ่นให้ออกเฮือนเจ้าให้อยู่ให้
อืมไป ฮึบ สิบ่มีหม่องไว้เด้นี่เนาะ
เจ้า
ยังมีอีกอยู่เด้เอ้ยเอ้ย อยู่ในรถเนาะผู้ ไปไปเปิดเอาอีกเจ้า
เจ้า
<laughs> นะเปิดเอาเด้อรถนี่ ลองเปิดเบิ่ง
อุ้ย
ว้า อ้าวพี่น้องเอ้ยมาฮอดจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นเวลาตอนเที่ยง กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆพี่น้องเนาะ อ่ามาแบบรวนกระทันหันมาเช้าเย็นกลับพี่น้องเนาะตอนนี้บ่เสียงอยู่บ้าน อ่าบางคูนพี่น้องเนาะอ่ามีเคสหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ากะโอ้นานเติบแล้วล่ะพี่น้องเนาะเพราะว่า ตอนทั้ง อ่าทีมงานขึ้นมาแล้วบ่เสียงกะงานบ่อยู่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยก็เด้อบัดนี้งานทั้งนั้นเบิดก็เลยมื้อนี้ขึ้นมาแบบกระทันชิดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มานี่แน่นอนพี่น้องเอ้ยมาหาครอบครัว อ่าทางสาวพร อ่านอนหนาวเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นอีกเคสหนึ่งที่ก่อนหน้านี่บ่เสียงจำได้ว่าเคยสัมภาษณ์เพิ่นอยู่พี่น้องอยู่ข้างทางอ่ากับน้องพญาไพ เนาะมาเบิ่งน้ำกันนี่แหละบ้านเฮือนซ่านเนาะเป็นกระตูบอ่ามุงแพยาง อ่าสาวพรนอนหนาวพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสาวพรบ่แม็กอยู่บ้านนากุจานได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้สาวพรอยู่บ้านวังคูนพี่น้องเอ้ย โดยอาคนอื่นได้พี่น้องเด้อเนาะจังไดก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะอ่าเดินทางมาในครั้งนี้เนาะบ่เสียงก็ต้องขอบบุญขอบคุณอ่าทางแม่สมปองอ่าภูมิวงศ์พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเพียงเนาะพร้อมด้วยครอบครัว อ่าทางแม่เพิ่นก็ได้ อ่าให้ทางบ่เสียงเนี่ยมาเป็นสะพานบุญซื้อแนวอยู่แนวกิน เป็นผ้าห่มผ้าแพรเนาะมามอบให้ทางครอบครัว ทางสาวพรนี่แหละพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิมีหยังแน่เนาะกับโอ้แดดส่องพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีหม่องส้นหม่องเซา เออเนาะเอาพี่น้องเอ้ยผลลัพธ์อันนี้ไปครับไปชมเบิ่งน้ำกันเนาะสำหรับทางสาวพรนอนหนาวพี่น้องเอ้ย อืม เอาเนาะอันนี้เป็น อ่าบ้านชั่วคราวหรือว่าบ้านแท้ๆเนาะหรือว่าจังไดพี่น้องเอ้ย โอ้เสียงกบเสียงไม้แอดแอดอยู่ อ๋อใส่เด้เนาะสาวพรนอนหนาวนี่ ใช้อยู่ใช้
เจ้าสบายดีเจ้า
อ้าวสบายดีโอ้ยพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าแต่ก่อนหน้าก็คือเฮาเคยถามกันอยู่อันนี้เนาะ
เจ้า
อ่าเคยทักทายเพิ่นอยู่พี่น้องเอ๋ยเอาข้าวสารอาหารแห้งให้
โดย
ทางน้องพญาไพสบายดีลูก
สบายดี
อ่าทางนี้ได้ซะ
สบายดี
สบายดี
ป้าอย่าบอกนะว่าลูกเบิดเลยนะ
นี่ลูกนี่นี่น้องน้อง น้องหลานหลาน
เออลูกผู้เดียวบ่
โดยลูกสอง
เอ อลูกสองเนาะ เดี๋ยวอาเบิ่งเด้อขออนุญาตอันบ่เสียงขออนุญาตนี่ไม่แน่
เจ้า
โอเคเนาะ ลูกสาว อันผู้นี้บ่อันนอนอยู่กกไม้ตอนนั้นน่ะ
เจ้า
ไอ้ยิ้มระบาดนี่
ยังยี่กัน
เอ
ลวกเงียบเลย
อ
<laughs>
เนาะโดยโดยใช้อันหล่าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่เจ้าลูก
บ่
บ่ได้ไปจ้ะ
หยุดบ่
เจ้าเขาพัก
เออเออเพิ่นพักบ่
เจ้า
เออมื้อนี้วัน
วันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์เนาะ อืมโดยโดยเอาโอเคสพี่น้องเอ๋ยมาต่อทางสาวพรก่อนเนาะเป็นนี่ได้คือว่า
เจ้า
อ่านอนหนาว
<laughs> นอนหนาวคือว่า พ่อกับแม่เพิ่นให้ออกเฮือนเจ้าให้อยู่ให้แบบหลายคนเนาะแบ่งกันอยู่เจ้า
อืมคล้ายๆว่าตอนนี้แรกนะเจ้าอยู่น้ำพ่อกับแม่
เจ้า
อ่าบัดนี้ แยกออกมาบัดนี้เนาะ
เจ้ามันหลายคนเจ้า
อยู่หลายคน
โดย
แยกออกมาอันนี้ปุ๊กตะเฮงนะบ่นี่
ปุกได้เดือนปลายแล้วเจ้า
เดือนปลายแล้วเนาะ
เจ้า
เออ แสดงว่าอยู่นี่นี่ได้เดือนปลายแล้วนี่บ่
เจ้า
ไอ้โอ
แค่แค่อะไรแค่
เออ โดยโดย เออวันนี้ก็เลย อ่าตามสายาเนาะสาวพรนอนหนาวก็แค่ว่าบ่มี
เจ้า
อ่าเครื่องต่างๆหั่นแหละเนาะเอาง่ายๆซะ
เจ้ามีเครื่องคือมีมีมีคนมาให้แล้วเจ้า
อืม
คือเบอร์ใจแพรบัสแล้วก็โคก
อืม
แล้ว
ไปไหนไว้เอาไป
แสงตะเวนนี่แหละเจ้าแล้วบาเบลลี่สระ
อ๋อ โดยโดย
ถ้วยหม้อของบาเบลลี่เพิ่น เจ้า แล้วก็
อืม
เบอร์ใจข้าวสาร ห้าสิบโลเจ้า
ห้าสิบโล
เจ้า
โดย อ่าเนาะ อันเฮือนไผสานี่นะ
เพื่อนเฮานี่แหละ
เอาเฮือนเจ้าบ่นี่นะ
เจ้า
อ๋อมันมันยังมันคือเป็นแนวนี้นะ
สองปีแล้ว
อันเสาตั้งนี่ได้
โดย <laughs>
อ๋อ ได้แต่ซ้ำนี่
โดยฉันนี่
โอ้โดยโดยอันใช้ทางพ่อเพิ่นไปใช้ซะ
ทั้งพ่อไปทางไห้
ไปทางให้
โดย
อื โดยโดย ทางให้บ่แรงบ่แล้วมาเนาะ
โดย
อ่าทางให้ปลูกข้าวปลูกน้ำนี่แหละเนาะ
โดย
เออ อ๋อคือว่าเขาเข้ามารอบนึงแล้วบ่เห็นไปไสน่ะ
ไปหาหน่อไม้ <laughs> เจ้า
ไปหาหน่อไม้ เออ
หาหน่อไม้ เอ้ย
โดยโดย มันไปหาหน่อไม้เนาะ
โดย
ได้หลายอยู่บ่หน่อไม้นะ
บ่มีหน่อไม้หน่อไม้มันบ่มีบ่บ่เห็นหน่อไม้เขาหาหมดแล้ว เฮ็ดกินน้ำน้องสาวน้องสาวเฮ็ดกินหน่อไม้หน่อยเดียวนะให้น้องเฮ็ดซะ
อืมน้องสาวแท้ๆนี่บ่
น้องสาวผัวเจ้า
น้องสาวผัว
เจ้า
อ๋อ ก็เลยให้เพิ่นไปแว่งเฮ็ดกินน้ำกันเนาะ
โดย
อืม อืมแซ่นเฮือนอันเจ้าอยู่ไสซะลูก
เพื่อนฮะ
เพิ่นนะเพิ่น
หลังนั่นบ่
โดย
อ๋อ อืมอืมอืม
อืม
โอ้นี่น่ะมีแต่ลูกหลานบ่เลยนี่เนาะ
โดยลูกหลานหมด
ว้าพอดีแล้วซะข่อยมีแนวมาให้ชุมเจ้าโจมอยู่มื้อนี้ โจมช่วยข่อยเด้อมื้อนี้เด้อชุมเจ้าเด้อ ได้อยู่บ่
ได้
ฮะ
ได้
ได้อยู่บ่ลูก
ถามก่อนได้
<laughs> โอเคเอา อ่าโจมช่วยกันพี่น้องเอากระตูมน้อยเราฮักอยู่แล้วมื้อนี้นะ
เจ้า
อันน่ะทั้งล่าสุดน่ะทั้งบ่ใจเอาเข้ามาให้บ่
โดยเบาใจเอาเข้า
อืมยังหลายเติบอยู่บ่เข้า
ยังบ่หลายปานใดแบบปั้นให้น้องสาวแด่น้องสาวก็บ่มีข้าวกิน
อ๋อแบ่งแบ่งเข้าน้ำเนาะ
แบ่งให้น้องสาวแด่ โดยแบบอันยาม เอื้อยบ่มีแล้วไปเอาน้ำน้องสาวคันน้องสาวมี
เออโดโดอย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
เดี๋ยวอัดเอา
อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
แค่นี้
เออข่อยให้นี่ชุมเจ้านี่อยู่บ่ได้ได้นี่
<laughs>
โต น้ำลายปุ่มปากก็ได้ข่อยเฮ็ดฮะ เงียบเด้อ <laughs> นิ่งนิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้ อ่าข่อยมีขนมมาให้ได้ เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่ขนม
เอาไหมล่ะเอาเจ้านะ
เออเอาเอาอยู่อยู่ซื่อๆแล้วดูเด้อ เออว่าจักควบอยู่ซะเนาะอ่านั่งดีๆนั่งดีๆอ่านั่งพับเพียบงามๆเด้อ เออว่า อืม <laughs>
เสริมนก นก
อืม อ้าวเนาะเฮ็ดนี่ได้สบายนี่เนาะฝนตกในสองมื้อมานี่เป็นได้หัวอยู่บ่
บ่ได้หัวแต่ย่านดีนะพ้นบ่ได้ลมขันลมเอื้อยก็ย่านนะชิวๆอยู่ไสเฮือนแบบนี้ไผบาดเนาะยันลมแห้งละ
อืม เพราะว่าสองมื้อมานี่ช่วงนี้ฝนตกได้เนาะ
ไป เจ้า
โอ้พี่น้อง แต่บัดหรือว่าแพ้ตังเนาะปิดกั้นไปก่อน
เจ้า
อืมใช้หาเบิ่งช่องมึงแน่ อ้าวยังคือโล่งโจงโปงอยู่แท้นี่
บ่มีไม้สิแถมใส่อะเจ้า
โอ้
อ่าแขว
โอ้เป็นเสื้อเป็นมอนอันนี้เนาะ
เจ้าห้องเบาห้องเบาลิบุรีเพิ่น
อันเสื้อนี่ได้
เสื้อ
เสื้อนี่ก็แม่นบ่ ผ้าห่มนี่ก็แม่นเนาะ
จะเอามาผ้าห่มของบ่ใจ
เออ
บ่จะสนะ หม้อถ้วยบวงของบาวลี่
โอ้ โดยโดย ใช้ผ้าห่มผ้าแพรใช้อันปูอันไหนสะนะ คือ คือบ่เห็น เจ้าห่มอันไหน
ผมนะ เฮาผมแบบว่าเฮาผมผมเก่าผมใหม่เฮาผมแล้วบัดเนาะลูกเพิ่นเหี่ยวได้
อ้าวช่างว่าแล้วเนาะ เออ นี่นี่ได้สบายนี่
<laughs>
เออถ้ามีมาเพิ่มนี่นี่ใช่เด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
อันนั้นให้ลูกเจ้าอยู่น้ำน้องพยาไพก่อนก็ได้ไป
อ่ะ
เพิ่นอยากแอวไปน้องเอ้ย เนาะบ่สำบายบ่จักบ่
เพิ่นจะเพิ่นแอบ
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าพาเด้อข่อยเอาอันนี้มาให้แล้วก่อนอืมเอาบัดนี้พี่น้องหาแนวมายั่วเด็กน้อยก่อนคือให้เก่งแท้นี่
ชอบใจจ้ะ เจ้า
ให้เพิ่นเป็นบัตรเพิ่มอีกก่อนนะเนาะ เอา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 อย่าให้อย่าให้นี่เอาบ่เจ้าสิเอาบ่ เอาบ่ทูจ้าอยู่ฮะ หนูมืออยู่ทูจ้าอยู่
ทูแม่เลยทูแม่
ทูมือ
นบแม่นบแม่
เอาเอาเอาไปแบ่งให้เพิ่นน้องอ่ะชุมเจ้าพากันนั่งอยู่นี่เด้อเด้อ พากันแก้อยู่นี่เด้อเด้อ เพิ่นจังบ่แอวได้พี่น้องเอ้ย อ๋อเนาะสมทางอัน อ่าทั้งแม่เพิ่นบอกว่าบ่เสียซื้อขนมไปเด้อว่าฉันนั่นบ่รอดได้เพิ่นว่า แม่นนี่ล้อพี่น้องเอ้ยเอาต้องเอาขนมมา <laughs> เออเกือบบ่รอดเนาะ
โดย
เอาซะเนาะไป
หลาย
มาพี่เจ้า
เจ้า
อ่ามาเอาเครื่องคองก่อนในบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ป้าผู้ จะชอบมึงแน่ในรถนะ เอาลงได้บ่นี่ ป้าโธ่
ก็เป็น
งานนี่มีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวแหละนี่เนาะ
เจ้า
จมได้บ่เขา คันจุ
โอ้บ่แพ้เจ้า
ฮะ คันจมบ่ได้เดี๋ยวบ่เชียงจมก็ได้อะอันนี้บ่จับกล้องให้บ่เชียงก็ได้เด้อ
เจ้า
โอเคพี่น้องเอ้ย ห้าสิบโลพุ่นเด้นี่นะ
เจ้า
อ่าเป็นข้าวเหนียวเด้อ ยังให้ยังนะ
เอาแล้ว
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันโอ้ยเนาะ
ออดอันออดอัน
เออไปไปลูกไปไปอย่าให้อย่าให้ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยชัดแล้วนี่ อืมไป ฮึบ อืม เอามุนก้อนเฮือนเรานี่ สาวพอนอนหนาวนี่เห็นหนาวกูเก้าก่อน
โดย <laughs>
<laughs> บ่ต้องอุ่นเนาะ <laughs> เนาะเอาบัดนี้ก็สิมีแต่นี่แหละของนักเดี๋ยวเสียงโจมให้เพิ่นแล้วบัดนี้สิให้
เจ้าขอบใจเจ้า
อ่าทางเราโจมบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่า
อืม
เห็นได้บาดนี่เนาะ ปักขึ้นไปเรื่อยๆสัตว์เจ้า ดึงลงมาเบิดหั่นแหละแม่นเบิดแหละแต่ว่าเกิดมันบ่แม่นเด้อของบ่เสียง
เจ้า
<laughs> มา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 ดึงมาเนาะโอ้ฮ้อนแดดเหรอนี่ อันนี้ไข่พี่น้อย ไข่หนึ่งแตะ อันนี้เป็น อ่าพริกปลาแหลกแป้งนัว เกลือน้ำปลา ปลากระป๋องมีครบเบิด น้ำมันน้ำมันอ่าจังน้อยแบบว่าสิทอดไข่น้ำมันบ่มีนะฮะ <laughs> เอาเนาะ พักพุ่นแหละเอาไปเลี้ยงไว้หมอกสารพุ่นแหละก่อน อืม ใครให้กินนี่ ใครให้ฮะ เจ้าบ่ให้นะ โอ้เจ้านี่เนาะ อ่าอยากได้ลายรถให้โอ้ยเนาะ อยากได้ลายกูมูว่าซั่น อืมเอาเนาะ
จะระยะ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 
อืม เอาเอาเลี้ยงไว้นี่ก่อน อ่า เห็นเบิดเฮือนเจ้าบ้านนี่
เจ้า
อืมเห็นได้บ้านนี่พี่น้องเอ้ย
บ่มีคนอยู่เลยเนาะ
มันอยู่บ่ แต่นี่ก็ซ้ำนี่ก็เริ่มอัน สิบ่มีหม่องไว้เด้นี่เนาะ
เจ้า
ยังมีอีกอยู่ได้เอ้ยเอ้ย อยู่ในรถเนาะผู้ ไปไปเปิดเอาอีกเจ้า
เจ้า
<laughs> ฮะเปิดเอาด้วยรถนี่ ลองเปิดเบิ่ง
อุ้ย
ว้าตกใจพี่น้องเอ้ย <laughs>
คือหลายแท้ <laughs> ตกใจเนาะ
เอาแม่นเบิดอันนี้เด้อเอาคนลงมาบาทนี่เพราะว่า
โดย
อ่า เอามาเพิ่มอีกพี่น้อยเนาะเป็นมอนเป็นศาสตร์แล้วก็ครับผ้าห่มผ้าแพรแหละ อืมเอาละเลี้ยงไว้หันก่อน อืมเนาะอ้าผลละทางในผมกับแม่นอันนี้กระเป๋าโบเชียงเด้อตัวนี้นะแม่น
เจ้า
อืม เออเอาโอเคละมีแต่ทำอ่าผ้าห่มผ้าแพร มาเพิ่มอีกสองผืน
เจ้า
อ่าสิบ่นอนหนาวหรอกบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าคันว่าผัวบ่อยู่น้ำก็นอนกอดผ้าห่มนี่แหละ
โดย
พอได้อุ่นแน่ <laughs> เออใช้คือแอวเก่งแท้ผู้น้อยนี่เบิ้ง เออเนาะ ใส่เก่งแล้วก็ให้เก่งอีกหมอนี่ ป้าบานนี้เนาะใช้อันปักขึ้นเทิงพุ่นละเจ้าบานนี้
โดย
ขึ้นไปนั่งเทิงพุ่นละเดี๋ยวจัดแจงเครื่องของก่อนพี่น้องให้เป็นระเบียบเนาะว่ามีอย่างเพิ่มอย่างแน่ เอาเนาะจัดแจงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันบานนี้เนาะ เบิดไปสองล้านกว่าผู้ใดพี่น้องเอ้ยซ้ำนี้กะ ป้าโธ่บ่ได้แม่นว่า อ่าน้อยจังนี้บัดเบิ่งเนาะก็เครื่องของคือว่าธรรมดาแต่ว่าเงินนี่เบิดหลาย เพราะว่ามีแต่ของเนี่ยแพงๆเด้ อ่าข้าวสารนี่บ่เสียงมาซื้อเอาอยู่ อ่าตลาดเซโปนนี่
เจ้า
อ่าสอบละ อ่าเจ็ดแสนสามสิบพันกิห้าสิบโล
โดย โดยขอบใจเจ้า
เนาะ อ่าสอบนี่เฉพาะข้าวได้พี่น้องไอ้ปนี่เป็น อ่าเกี่ยวกับผ้าห่มผ้าแพรเป็นพวกนี้นี่ เบิดไปหกแสนปลายเนาะแล้วก็ในอยู่ในกินนี่อีกบัดนี้พวกนี้แหละ อ่าเป็นเป็น น้ำปลา อ่าสิ่งหลายอย่างอยู่เบิดไปสองล้านปลายเนาะ อ่าเด้อเนาะเป็นยังไงเนาะ
เจ้า ขอบใจเด้อเจ้า ตกใจหมด
<laughs>
ขอบใจหลายๆแบบว่าเอ้ยก็สิว่า
เออ
คันซื้อเองคงบ่บ่มีปัญญาซื้อแล้ว คือสิหา
เคยได้อยู่บ่แบบซี่
โดย
เคยได้อยู่บ่ก่อนน่ะ
บ่เคย
อืม เอาเอานี่แหละเนาะ อ่าเป็น อ่าเป็นถ้วยเป็นบ่วงนี่มีอยู่เนาะ
จะมีแต่ถ้วยบ่มีบวงบ่ได้บอกให้เพิ่นซื้อบวงเจ้า
เออขาดบ่วงบ่
โดย
อืมเอาซะเนาะมีอยู่จักเล็บบ่วงนะอยู่เพื่อนจักจักอัน
นี่บวงอยู่ตารางนะมีอยู่มีแค่สองอันอะไรจ้ะบวง
ใช่ อ๋อมีแต่ซ้ำนี่บ่
โดย
อ๋อเดี๋ยวจังงั้น มาเพิ่มอีกซะเนาะ
โดย
ใช้น้ำกันก้อนอันนึงนั่นแหละจังอบอุ่นเนาะ
เจ้า
<laughs> เออ เนาะ เอาบัดนี้ก็แนวอยู่ในกินของฝากของต้อนหลายสิ่งหลายอย่างก็สิบ่นอนหนาวปานใดหรอกบัดนี้เนาะ
เจ้า
อ่าอบอุ่นอยู่ดอกบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ผ้าห่มนี่เอามาเพิ่มอีกซองเนาะอันนั้นก็ซองนะเนาะ
โดย
เอาใส่เด้อเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้า
ใส่เด้อบัดนี้ถือว่าลูกเหี่ยวใส่ก็มันเข้ากับไปซักเนาะมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว เอาตัวเก่าก็เอาเอาเอาออกซะเนาะ
เจ้า
อ่าเพราะว่าอันนี้ทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้ใช้เอาของใหม่ๆเด้
โดย
สำหรับทั้งศาสตร์นี่ก็
ของเบาของเบาเบลลี่เพิ่น
อืม เอออ่ะแต่ว่าเนื้อที่ก็ยังมันจะแคบเนาะ
โดย
เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็คันว่าเจ้าบ่อยากใช้ก็เก็บเอาไว้ยามจำเป็นก็ได้เด้อ
โดยเจ้า
อ่าเนี่ย แต่ว่าเป็นมอนนี่นี่นะพี่น้องเอ้ยมีอยู่สี่หน่วยเป็นเป็นแพ็คเลย
เจ้า โดย
อ่าตัวใดที่มันเปแล้วว่าตามกาลเวลาผู้พังเจ้าก็เอาออกไปเนาะเอาใช้ตัวใหม่เลย
เจ้า โดย
เด้อ
โดย
อ่า เนาะเบิดเท่านี้บ่เครื่องของในเฮือนซานเจ้า
เจ้าหมดเท่านี้แหละเจ้า
อ๋ออันเสื้อนั่นน่ะเฮ็ดเอาเองบ่หรือว่าซื้อ
เสื้อนี่
โดย
สนะนี่
อาสนะ
ของเบาเบอรี่เพิ่นเจ้า
อ๋ออันนี้บ่เจ้านะ
โดย
อ๋ออาสนะแบบนี้เลยเนาะ
ปูแล้ว เจ้า
บ่ได้เอามาปูนอนบ่
ปูแล้วแต่ว่าบัดนี้ฮะยานอนแล้วก็ว่าจะพุ่นเด็กหน่อยก็ขึ้นเฮือนด้วยอะ
อืมเวลาเฮายานอนเอาเจ้าขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะ
เจ้า
อืมโดยโดยเอ้ยเอามือลงก่อนเด้อเอามือลงก่อน เออลืมไปพี่น้องเอ้ย เอาเอาเนาะ อืมคากิดอกบานนี่เนาะอัน บ่ได้มีตัวปิดได้บ่เวลานอนคืนนี่
มีแหละใบนี่แหละ
อ๋อยังเหลืออยู่เนาะ
เจ้าเหลืออยู่
อืม อืมอืมอืม ปิดกั้นไว้ได้เนาะ
โดย
ว่าทุกกลางค่ำกลางคืนมานี่นั่นได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าบ่พอแต่นอนไปรถอยู่บ่ว่าได้เนาะ
เจ้า
อ่าเฮือนกระตูบเนาะอ่าทางข้างบ้านเฮือนซานนี่เพิ่นก็ถือว่า อันนี้อยู่เนาะหลังใหญ่อยู่
เอาเนาะแองระยอนบ
อืม ยังอีกระบาดนี่โอ้ยคอยได้เมื่อยน้ำชุ่มเจ้าเลยเนาะได้กินขนมแล้วก็ยังให้อยู่อันนี้
่
บ่ เบิ่งแน่นี่รถเพิ่นสิมาจับบ่แล้วหาเบิ่งแน่ฮะ ว้า อ่าอย่าเอวอย่าเอว โอ้โธ่เนาะ อืมเลขขนมยังมีอีกถุงนึงนั่นก็ไปแบ่งเพิ่นอีกเด้อ
เจ้า
อ่านี่แหละอยู่นี่แหละสมเนาะเพราะว่าทั้งแม่เพิ่นบอกว่าเด็กน้อยหลายแล้วเนาะ
โดย
<laughs> เออใครอยู่บ่ตีกันเนาะ อ่าให้เพิ่นเล่าถุงนึงกินนี่พี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวจังให้เพิ่นต่อ อืมๆเอาหันแหละบัดนี้เด้อเนาะทางอันสาวพรนอนหนาวเฮาอันเป็นคนบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นี่เด้อบ่
เจ้า เจ้า บ่อันเอื้อยเป็นคนบ้านนากหารเจ้าเมืองพีน
มาแต่เมืองพีนบ่
เจ้ามาผัวอยู่พี่เจ้า
โอ้โอ้แม่นแน่เนาะเฮาเคยถามเจ้าเทื่อนึงอยู่เนาะ
โดย
มาแต่เมืองพีนพี่น้องเอ้ยแล้วมาสู่กับผัวอยู่พี่เนาะ
โดย
อืม อืมอืมอืม อ่ามื้อนี้ก็สิตั้งหลักตั้งฐานอยู่นี่เด้อเนาะ
เจ้า
อ๋อสำหรับเพื่อนดังนี่นี่ไล่แต่ซ้ำนี่บ่ในตอนนี้นะ
เจ้า
อ่าบ่ได้มีหยังมาเพิ่มเติมได้บ่
บ่มีหยังเจ้า
สังกะสี
บ่มี
เป็นไม้เด้
บ่มีเจ้า
ไม้ก็บ่มี
ส่วนดินนี่ก็ดินเอื้อยอยู่
ลินหม่องอยู่
เจ้า
ก็เป็นดินของทางเอื้อย
เจ้า
เอื้อยนี่เป็นเอื้อยทางเจ้าบ่เอื้อยทางผัว
เอื้อยทั้งผัวเจ้าเอื้อยทั้งผัวละดินในดินปูดินยาเพิ่น
เอื้อยทาง อ๋อ
โดย
ดินปูดินหญ้า
โดย
อืม เออเอามาปลูกชี่ตั้งแต่เพิ่นบ่ไล่หนีบ่ซะ
<laughs> ขออยู่นำเพิ่นสู่เข้ากันว่า คันอยู่ไปตลอดไปก็ได้มีหาเงินหาคำก็ให้พ้นคันมี
อ๋อเอาประมาณนี้เนาะ
เจ้า คันบ่ โดย
เด้อ
คันบ่มีก็คือว่าแล้ว เอ้ยบ่มีดินอยู่
อืมอันนี้คือว่าเรามาขอปลุกแบบชั่วคราว
เจ้า
สามได้หามีเนาะ
โดย
เสาเฮือนนี่สองปีแล้วเนาะ
เจ้า
กุ้ยพี่น้องเอ้ย สำเฮ็ดตากแดดไว้ซื่อๆนี่เนาะ
โดย
<laughs> อ่ามีอยู่หกต้นบ่ อ่า หกต้นพี่น้องเอ้ย อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะ ที่ส้นที่เสาบ้านนุนซานนี่แหละนักนา อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบ่มีนี่ก็ ป้าโธ่เนาะ เสาให้แล้วลูกสาววันนี้เนาะ <laughs> มันกินขนมกินนี่ เอาเนาะสาวพี่น้องมีแต่ว่าตามนั่นแหละเนาะบัดนี้ก็บ่เชียงสิได้เดินทางคนละไป
เจ้า
อัปเดตเบิ่งทางอ่าน้องนางก่อนบัดนี้
เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเชียงมีแต่ว่าสิให้ทางอ่าสาวพรเนาะฝากขอบบุญขอบคุณทาง
เจ้า
อ่าแม่ใจดีเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเนาะ เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะก็มีแต่ว่าจะให้ทางอ่าสาวพรเนาะหนาวนี่แล้วเนาะฝากขอบบุญขอบคุณ
เจ้า
อ่าทางแม่ใจดีเนาะ
แม่ เจ้า
อ่าทางแม่นี่เด้อเนาะเป็นอาหารการกินเพิ่นนี่แหละเนาะอ่าพร้อมด้วยครอบครัวเพิ่น
เจ้า
อ่าทาง แม่นี่เพิ่นชื่อ แม่สมเนาะ
แม่สม
แม่สม
แม่สมปอง
แม่สมปองอ่าภูมิวงศ์เนาะ
ภูมิวงศ์เจ้า
โดยอ่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อเจ้าที่ช่วยเหลือ เออสะพรมื้อนี้ <laughs> ขอบใจหลายๆเจ้าขอให้พ้นอยู่ดีมีแฮงขอขอขอความเจ็บอย่าได้ขอความไข้อย่ามีเจ้าขอให้เพิ่น ถูกหวยรวยเงินเจ้า ทางที่ช่วยเหลืออันเอื้อยทางช่วยเหลือทางน้ำพรเจ้า บ่ฮู้สิเว้าจังไดหลายเจ้า
โดยตื้นตันเนาะ
<laughs> เจ้าตื่นตันเจ้า
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
โดย <laughs> ขอบใจหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงไปไสก็ให้มีคนฮักคนแพงเพิ่นเจ้า
โดยโดย โดยเอาเนาะสาธุพี่น้องเนาะ
ขอบใจเจ้าสาธุ เจ้า
อืมเอาเอาบัดนี้เนาะมีแต่ว่าเจ้าจัดแจงเมียนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่ารู้สึกว่าครึ้มผ้าครึ้มฝนมาอีกได้นี่เนาะ
เจ้า
จะว่าสิทะลุล่วงลงมาอีกจักนี่
เจ้า
อ่าสิมานอนนอนหนาวอีกแล้วบัดนี้
โดย ขอบใจเจ้าเจ้า
เอาเนาะ มีแต่ว่าบ่เสียงเดินทางก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าสวัสดีเจ้า
ไว้รอบหน้ารอบในเดี๋ยวขึ้นมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
เจ้า
โดยเอาอยู่ดีมีแฮงเด
เจ้าอยู่ดีมีแฮง้เจ้าขอบใจแล้วสาธุ
อ โดยอาสบายดีเด้อเนาะเอาบัดนี้หันกล้องมาทางนี้บัดนี้
เจ้าสบายดี
เป็นนี่ได้ขนมแซ่บบ่ดุ อืมยังมีอยู่เด้อขอน้ำเพิ่นเด้อมีอยู่สองสามถุงเด้อ <laughs> เออเอาเห็นบ่ผู้นี้บ่ อ๋อเอาโดยสบายดีเด้อบ่สิดังเดินกลางครับบัดนี้เนาะ
โดย
มาแต่ขุดมันแล้ว อืมยังนุ่มอยู่ผัวกันเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โดยโดยเอาซะเนาะมีแต่ว่าก็ตามนั่นเด้อเนาะเพราะว่าที่มาที่ไปก็ถามทั้งอัน อ่าทั้งสะพรนะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่านี่แหละซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินมาฝากมาต้อนเด้อ อ่าเป็นกำลังใจให้เนาะ อ่ามีแต่ว่าพากันจัดแจงเอาเด้อบัดนี้เด้อเด้อเด้อเอาเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ ไปบ่เสียงเดินทางก่อนเด้อลูกเด้อเด้อเด้อสบายดีเด้อเออใช้อีกผู้หนึ่งเด้พญาไพอยู่ใช้ลูกสบายดีลูกนี่เด้ออันก็ต้มขนมอยู่นี่นะลูกเด้ออ่าน้ำสะพรนี่แหละเนาะ
เจ้า
อืมเอาเขาขอไม้แน่เนาะอืมหนาเจ้าหั่นแหละโอเคไปบาดนี้เด้อจัดแจงเอาบาดนี้รู้สึกว่าผลสิตกได้ผลสิมาอีกเลยแหละพี่น้องเอ้ยคือสีครึมๆมานี่เนาะอ๋อเพราะว่าสองมื้อหรือว่าสามมื้อที่ผ่านมานี่ก็ฝนตกได้พี่น้องเอ้ยเนาะอืมโอ้เนี่ยเนาะเฮือนซานเราอ๋อทูรถแก่ไม่บิ๊กคือแค่นี่พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นทางผ่านเนาะมีแต่ว่าโอ้ยทางน้องๆแหล้วพี่น้องเด็กน้อยหลายซ้ำเนาะอืมระมัดระวังเด้แบบนี้เนาะอืมเอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เสียงไปต่ออีกก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่สมปองภูมิบงเนาะพร้อมด้วยครอบครัวเนาะที่ได้วางใจให้ทางบ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เด้อเดินทางมาในครั้งนี้เนาะอ่าทางสาวพรนอนหนาวนี่แหละพี่น้องถือว่าจัดหนักจัดเต็มเบิดไปสองล้านกว่ากีบพี่น้องเนาะอ่าได้อยู่ได้กินข้าวสารอาหารแห้งถือว่าครบเบิดเลยพี่น้องจัดให้เราจัดเต็มคาราเบลเนาะอ่าเพิ่มเติมมากับบ้านเฮือนซานนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ามีแต่เสาเนาะตากแดดแฮวแอนแต้วอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิล่นมื้อใดอันนี้เนาะโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะอ่าตีส้นตีเสาก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในครอบในครัวได้ได้พี่น้องเนาะทางมนุษย์เฮาอืมเอาเนาะมีแต่ว่าก็อ่าจังไดก็ขอให้แม่เด้อเนาะอยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจเนาะบ่ว่าแม่สิเฮ็ดธุรกิจการงานหรือว่าการค้าการขายต่างๆก็ขอให้ราบให้รื่นขอให้โชคให้มานบ่ให้ขัดให้ข้องอ่าให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะพร้อมด้วยทาง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขูสุคนอ่าเดินที่ส่งกำลังใจให้ทางหมู่เสียงตลอดมาเลยพี่น้องเด้อแล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้เนาะโดยเอาบ่เสียงลาไปก่อนพี่น้องเนาะไว้มาต่อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละบ้านของทางอ่าน้องนางเนาะเดี๋ยวไปเยี่ยมไปยามเพิ่นก่อนนั่นกับบ้านเพิ่นซ่านหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเอาอยู่ดีมีแห้งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการเด้อพี่น้องเด้อสบายดี